สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ EP นี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะ อัปเดตนะครับผมอายุครรภ์ของส้มซ่านะครับนะก็วันนี้ครบ 60 วันนะครับผม2 เดือน แต่เป็นการผสมครั้งที่1นะครับนะ ก็ส้มซ่านี้ก็จะเป็นเฟรนช์บูลด็อกนะครับผมผสมกับเจ้าปังปังไปนะครับผมหลายคนอาจจะเห็นปังปังบ่อย นะครับผมนะส่วนส้มซ่ากับน้ำแข็งนะก็จะเห็นในภาพรวมมากกว่า ที่ผมปล่อยกับบูลลี่นะครับเนาะส่วนปังๆที่มันไม่ค่อยได้เข้ากับพวกเพราะว่ามันโชว์พาว โชว์ความเป็นจ่าฝูงนะผมเวลาปล่อยเฟ้นกับเฟ้นนะครับผมมันก็จะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะผมก็เลยไม่อยากจะ ปล่อยรวมนะครับผมพอปล่อยปุ๊บมันก็จะ มีทะเลาะกันนะครับผมก็เลยตัดปัญหาไปนะครับนะก็จะส่วนน้อยก็จะเห็นปังๆกับเพื่อนนะครับกับเพื่อนนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ส้มซ่าพวกน้ำแข็งพวกบูลลี่นี่จะส่วนใหญ่ก็ผมก็จะถ่ายคลิปรวมกันอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับนะก็วันนี้ผมก็จะอัปเดตนะผมอายุครรภ์นะผมของส้มซ่านะครับนะวันนี้ก็อายุ 60 วันแล้วนะผมในการผสมเทียมครั้งที่1นะครับนะ ก็วันนี้ก็ยังไม่มีท่าทีนะครับผมอาการที่ว่าหอบหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับผมนะก็ยังนิ่งอยู่นะครับผมก็ เมื่อเช้านะครับผมก็ยังกินข้าว ได้อยู่นะผมแล้วก็กินน้ำได้ปกตินะครับผมนะ ผมก็คิดว่าน่าจะ อีกสัก วันหนึ่งถึง2วันนะครับผมนะเพราะว่าผมผสมเทียมไปแค่2ครั้งนะครับนะอาจจะอยู่ในช่วงผสมครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับประมาณนี้นะครับนะก็ส่วนอายุครรภ์นะครับผมบางคน ถามมานะครับนะก็หลายครั้งนะครับผมส่วนอายุครรภ์ผมไม่ได้อะไรเยอะนะผมก็จะมีแค่ ยา บำรุงเลือดนะผมแล้วก็แคลเซียมนะผมแล้วก็จะมีนมแพะ ก็จะเน้นโปรตีนนะครับผมโปรตีนนะครับ ส่วนยาบำรุงเลือดบำรุงครรภ์ของสุนัขผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับแต่มันก็อย่างว่านะผมมันมีหลายยี่ห้อนะผมนะก็หาเลือกซื้อเอาได้เลยเดี๋ยวไปถึงคลินิกก็เดี๋ยวคุณหมอก็แนะนำเองนั่นแหละครับนะว่ายี่ห้อไหนดีส่วนนมแพะนะครับก็ เอาไว้เสริมนะผมตอนกลางคืนนะครับผมตอน 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ได้นะครับนะก่อนน้องนอนอะไรเงี้ยนะครับนะก็บำรุงนะผมให้มันถึงนะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาส้มซ่ามาให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับนะส่วน ลูกๆมันนะครับผม เอาไว้ลุ้นดีกว่าผมไม่อยากจะสรุปตอนนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับนะก็ถ้าใคร เข้าตานะผมระหว่าง2คู่นี้นะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ในส้มซ่าเนี่ยแล้วก็ปังปังนะครับนะก็ถ้าใครโดนใจนะผมสำหรับหมาสายพันธุ์เล็กๆนะครับผมเลี้ยงในบ้านได้นะผมพกพาไปไหนก็ได้นะผมสะดวกสบายนะครับไม่ใช่ว่าหมาใหญ่มันพกพาไม่ได้นะมันก็คนละแบบนะก็เดี๋ยวผมเอาส้มซ่ามาให้ดูครับผมไป ครับก็ นี่ครับผมส้มซ่านะผมที่ผมบอกนะครับผมนะ ก็หลายคนก็เคยเห็นส้มซ่าแล้วแหละนะครับนะเพราะว่าผมเคยทำคลิปส้มซ่ามาหลายครั้งแล้วนะครับนะแล้วก็ท้องนี้ก็เป็นท้องที่3ของส้มซ่านะครับนะ แต่ก่อนท้องที่3นี้ผมเว้น ฮีทมาช่วงหนึ่งนะครับผมก่อนที่ผมจะผสมนะครับนะ ก็ นี่ ดูพุงครับดูท้อง นี่ครับ ส้มซ่านะครับนะ ก็ อายุ60วันวันนี้นะผมสำหรับการผสมเทียมครั้งที่1นะครับนะสำหรับส้มซ่านะครับนะ นี่นะครับ ส้มซ่านี่จะสีบลูนะครับผมสีบลู นะครับ แต่ตัวจะเล็กกว่าปังๆหน่อยนะครับนะส้มซ่านะครับนะนี่ครับผม สีบลูนะครับผม หูจะเล็กกว่าปังๆหน่อยหูปังๆนี่จะยาวกว่านะครับนะ สำหรับส้มซ่านะครับ ปล่อยไม่ได้ครับผมปล่อยแล้วชอบวิ่งนะครับผมเพราะว่า นางไม่รู้ว่าตัวเองท้องนะครับผมนี่ปล่อยไม่ได้นะครับผมปล่อยปุ๊บวิ่งเลยนะครับเนี่ย ปล่อยแล้วจะวิ่งเลย ให้ หันไปทางโน้นลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ก็วันนี้ผมบีบดูเต้านมนะครับผมนะก็มีน้ำนมซึมออกมาแล้วนะครับนะ ส้มซ่านี้จะ นมจะน้อยนะครับผม <coughs> นมจะน้อยตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมสำหรับส้มซ่านะครับนะ <coughs> ไม่ค่อยมีน้ำนมนะครับผมเพราะว่าวันแรก1 วันถึง3 วันนะครับผมจะเริ่มแบบไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็จะเสริมนมแพะเอานะครับผมก็จะเสริมนมแพะเอานะครับสำหรับส้มซ่านะครับสำหรับลูกส้มซ่านะครับนะ นี่ประมาณนี้นะผมน่ารักไหมครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมฝากเป็นกำลังใจให้ส้มซ่าด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่หน่อนะครับนะ ไม่รู้ว่าลูกเขาจะออกมากี่หน่อนะครับนะ <laughs> ประมาณนี้สำหรับส้มซ่านะผมนี่ตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้น ก็โอเคครับสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมฝากเป็นกำลังใจให้ส้มซ่าแล้วก็ผมด้วยนะครับมาลุ้นกันนะผมว่าลูกส้มซ่าจะเป็นยังไงนะครับนะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ EP หน้าว่ากันใหม่นะครับ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค